ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR หนึ่งพัน Triple R ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะนิตยสาร Young Machine ของญี่ปุ่น ได้มีการทำ render ภาพขึ้นมาใหม่ล่าสุด นี่คือภาพของ CBR หนึ่งพัน Triple R ที่มี R สาม ตัวนะครับ ไม่ใช่ Double R ที่มี R สอง ตัว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือภาพ render ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด ดูไว้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับของการวิเคราะห์ข้อมูล ให้ดูเป็นแนวทางครับว่า กระแสของ CBR หนึ่งพัน Triple R นั้นจะออกมาเป็นรูปแบบใด สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ารูปโฉมดีไซน์ของมันนั้นมีความเฉียบคมเพิ่มมากขึ้น เส้นสายมีเหลี่ยมมีสันชัดเจน โดยรวมแล้วมีความก้าวร้าวดุดันที่แตกต่างไปจากเดิม และในส่วนของเครื่องยนต์นั้นมีการวิเคราะห์ว่าจะมีพลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้ากับเครื่องยนต์ VTEC บล็อกใหม่ ที่มีวาล์วแปรผันนะครับเช่นเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ดับเบิล อาร์ หรือว่า Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต้น รอบกลางถึงรอบสูงสุด ให้มีความ smooth ราบรื่น และส่งผลถึงแรงม้าสูงสุดของตัวรถที่ทำได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างมากมายทีเดียว หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือ เรื่องของขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชัก โดย Young Machine ได้มีการวิเคราะห์ว่า Honda จะมีการเพิ่มขนาดกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น ห้า มิลลิเมตร จากเดิมนะครับ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เป็น แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และช่วงชักมีการปรับให้สั้นลงนะครับจากเดิม ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เป็น สี่สิบแปดจุดสี่ มิลลิเมตร สั้นลงถึงประมาณ หกจุดเจ็ด มิลลิเมตร นั่นเองครับ ซึ่งเป็นการปรับสเปคของกระบอกสูบคูณช่วงชักที่เทียบเท่ากับ Panigale วี โฟร์ อาร์ นั่นก็คือ แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร คูณ สี่สิบแปดจุดสี่ มิลลิเมตร โดยมีปริมาตรรวมอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี และมีพลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นปัจจุบันนี้ที่ทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที จะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างมากมาย แฟนๆ Honda ทั่วโลกต่างเรียกร้องนะครับให้ Honda ปรับเครื่องยนต์มาสู้กับค่ายอื่นบ้าง ซึ่งถ้าหากทำได้ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ดังที่ยังไม่ชินได้บอกเอาไว้ จะเป็นการปรับแรงม้าที่ขึ้นมาเทียบเคียงกับ Panigale วี โฟร์ อาร์ อย่างชัดเจน และจะเหนือกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ดับเบิล อาร์ ที่ทำได้เพียง สองร้อยเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที และจะเหนือกว่า Panigale วี โฟร์ ธรรมดา และ วี โฟร์ เอส ที่ทำได้ สองร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที เรื่องราวของ CBR หนึ่งพัน Triple R ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อไปในสัปดาห์หน้า ติดตามกันให้ได้ครับ
Hell yeah.